ข้อคิดดีๆจากหนังสือ ชีวิตที่ดีจากสารพัดที่ในโลก หนึ่ง อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร เพียงเป็นตัวเอง อนุญาตให้ชีวิตเป็นไปแบบที่เป็น ชีวิตเช่นนี้ย่อมนำความสุขมาให้ สอง อย่ายอมตกเป็นทาสของความคาดหวังของใคร เพราะพวกเขาไม่รู้สักนิดว่าเราผ่านอะไรมา สาม เรื่องร้ายในชีวิตเป็นสิ่งที่มิอาจหลีกเลี่ยง อย่างไรเราก็ต้องเจอ ซึ่งมันช่วยให้เราเติบโตภายใน สี่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ให้โฟกัสไปที่สิ่งที่เราทำได้ และทำให้สุดความสามารถ ภายใต้สถานการณ์นั้น ห้า ปล่อยให้น้ำตาไหล แต่ก็จงปล่อยให้มันหยุดด้วย หก เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นยอมรับ แต่มีชีวิตเพื่อก้มหน้าก้มตาทำให้สิ่งที่เชื่อและหลงไหลให้ดีที่สุด เจ็ด ชีวิตมีความสุขได้โดยไม่จำเป็นต้องรู้จักความหมายของชีวิต แปด ให้โอกาสตัวเองกับการล้มลุกคลุกคลานในเรื่องต่างๆ เก้า ความสุขคือการใช้ชีวิตกับสิ่งที่เหมาะกับเราและสนุกกับมันให้เต็มที่ สิบ ต้องหรี่เสียงข้างนอกลงและปรับโวลุ่มเสียงในใจให้ดังขึ้น สิบเอ็ด เมื่อมีโอกาสลองปล่อยตัวเองให้นั่งอยู่เฉยๆดูบ้าง ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาดู หรือหาอะไรถมช่องว่างตลอด สิบสอง ความสุขไม่ใช่ความสุขกว่าคนอื่น หากคือสุขร่วมกับคนอื่น สิบสาม ทิ้งสิ่งไร้ค่าและสร้างความหมองใจ เก็บสิ่งมีค่าและชุบชูใจ สิบสี่ ตระหนักว่าเราทุกคนต้องตาย สิบห้า ลดอัตตาอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง สิบหก ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบ สิบเจ็ด จดจำแค่ช่วงเวลาที่เป็นสุข และจงลืมช่วงเวลาที่ทำให้เราเศร้า ขอบคุณครับ